สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่ หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะฮะ พบกันเช่นเคยนะครับ ทุกๆเช้าวันอาทิตย์เวลาดีดีแบบนี้เลย6โมงครึ่งจนถึง7โมงทางทบ5 HD กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน 3 โลกนะจ๊ะ สำหรับตอนนี้ไปเจอกับคนสวยกันบ้างดีกว่านะครับ กับท่านประธานคนสวย ดร.รัชนีมหานิยม ผู้บริหารของ PNK ท่านประธานจะพาเราไปตะลุยท่องเที่ยว เดินทางไปแห่งหนใดไปเหนือล่องใต้ เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับว่ามีอะไรมาฝากกันบ้าง กับบริษัท PNK นั่นเองจ้า
PNK Global 24.
PNK สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.รัชนีมหานิยมค่ะ
ศิรเมธกิติเสนีคุณครับ
ชัยรัตน์ปิ่นแก้วสจล้านเป็นงานวิ่งนะครับการกุศล
อะไร ค่ะค่ะ
ซึ่งเราจัดมา3 ครั้งแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ถึงเมืองธาริกาบุรีรันไปพบกับท่าน
ใช่อ๋อ
อาจารย์พิญญาสุจากคนสร้างเมืองครับแล้วก็เจอคุณโรมาลินนางโรมานินเป็นเจ้าของสาริกาบุรีนะครับ
เดี๋ยวเรา ใช่ ใช่ ตรงนี้เนาะเป็นเครือเดียวกันเป็นพี่น้องกันหมดเลย
ใช่ ใช่เคยเดียวกันครับ พี่น้องกันหมดเลย
โยมเข้าไปที่พิธีเปิดเขาดีกว่าเพราะว่าเห็นว่าวัน
อ๋
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
นี้ท่านนายอำเภอมาด้วย
อ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ลังการมากเลย
ใช่ไหม
ในอำเภอมาด้วย
มาด้วยมาเป็นประธานเปิด
โอ
โอเค้เลย
เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยนะคะ
3 2 1
อาจารย์พิญญาสุวรรณจักรประธานโครงการกิจกรรมวิ่งบุรีรัมย์ 2023 นายอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก
ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ฝาก ความปรารถนาดี
นักวิ่งพร้อมขอเสียงครับ 3 2 1 เอ้าไปไหนมา
ไปวิ่งกับเขามา22 กิโลครับผม
เอ้ย 22 กิโลเลย
22 กิโลโอ้โห
ไปวิ่งให้ดูหน่อย
เฮ้ยเราต้องวิ่งกลับมาทางนี้สิไปเดี๋ยวเราต้องเข้าเส้นชัย
ไปแล้ว
เด็ก
ใช่
6 ขวบ
ใช่
8 ขวบ 12 แล้วก็ยาวยันผู้ใหญ่ที่
วิ่งแฟนซีด้วย
วิ่งแฟนซีด้วยใช่ไหม
สวยงามด้วย
อายุเยอะสุดกี่เท่าไหร่
60
60เนาะรุ่นอายุ60
2,200 คนครับ
2,200 คน ตอนนี้ก็เป็นพิธีการมอบรางวัลนะครับอยู่ด้านบนเลยเดี๋ยวเราไปดูการมอบรางวัลด้านบนกันดีกว่าครับ
ชื่อเนิร์ดครับผม
มาร่วมพิธีวิ่งทุกที่เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
ระยะทางกี่กิโล
12 กิโลครับผม
12 กิโลนะครับโดยใช้วีลแชร์นะโอ้โหไปเลยสบายแหละสิไม่เหนื่อยแหละสิเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเลย
ตามน้องนิดนึงเพจของน้องเนิร์ดชื่อว่าน้องเนิร์ดสไปเดอร์แมนตัวน้อย
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับโหท่านผู้สร้างเนาะมีแต่คนกล่าวขนานนามว่าเป็นผู้สร้างจริงๆนะคะ
เมืองสวยงามอย่างสวรรค์นี่แหละโอเคครับ
ใช่ เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเองเลยดีกว่าค่ะสวัสดี
ครับผมสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์พิญญาสวนจักรคนสร้างเมืองครับ
สวัสดีค่ะ รมณีนันทบดินทร์ค่ะ
ครับผม
เป็นเจ้าของกิจการสาริกาบุรีค่ะ
โอ้นั่งอยู่ข้างเจ้าของเลยก่อนหน้าที่จะมาคุยกับเจ้าของอ่ะเราอยากคุยกับแนวความคิดของผู้สร้างก่อนดีกว่า
ค่ะ
ก็เมืองปฐมเนี่ยรัตนบุรีโฮมสเตย์
อ๋อครับ
ที่หนองชิ่มตอนนั้นกำเนิดเมืองแรกที่อยู่ป่าชายเลนล่องแพดูเหยี่ยวแดงแล้วก็กินปู ทะเลไม่อั้นที่นั่นซึ่งโด่งดังมากหลังจากนั้นก็กำเนิดเมืองต่อมาก็มีบ่อทองบุรีมีแก่งหางแมวมี สันติบุรีมีที่สำคัญเลยก็คือน้ำตกผิวเพื่อทดแทนแผ่นดินพระเจ้าตากพอหลังจากนั้นก็ขยับมาก็มีสาลิกาบุรีก็มีที่นี่เป็นแหล่งที่ใกล้กรุงเทพ
ค่ะ
ครบเครื่องเลย
ครบเครื่องเลยการเล็งเห็นถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความยั่งยืนโครงการที่อาจารย์ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเริ่มในการพัฒนาก็คือการช่วยเหลือสังคมและสาธารณะเพราะว่า เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเรามอบให้เป็นสาธารณประโยชน์
อืม
ตอนแรกก็มีผู้มาสมัคร 2,000 กว่าบวกลบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปตกอยู่ที่ 2,800 โอ้โหรับกันไม่หวาดไม่ไหวก็
โอ้โห คนเยอะ
ค่ะ
เหนื่อย
แต่ละคนที่มาวิ่ง
1,800
ครับ
นะมีความสุขด้วย
ค่ะ
ครับครับ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเห็นเขาเหนื่อยนะแต่เราอันนี้เหนื่อยแต่เขาวิ่งแบบมีความสุขมากเข้าเส้นชัยใช่ไหม
ครับ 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 ครับอีกสำคัญหนึ่งที่อาจารย์ให้ความสำคัญ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
คนพิการวินแชร์ อาจารย์สนับสนุนให้อาจารย์เป็นสปอนเซอร์เลย
โอ้ย
กับค่าที่พักค่าอยู่ค่ากินค่าเดินทาง คือทางเราเนี่ยต้องการให้มีส่วนร่วมแม้กระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
คนที่ ไม่มีโอกาสหรือคนที่มี
ครับ
อืม
ใจรักกีฬารักสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
จะไปตามเมืองทุกเมืองที่อาจารย์จัดกิจกรรมอย่างนี้
ค่ะ
อื
เพราะว่ามัน
ค่ะ
ม
เป็น story หนึ่งของเหรียญเพราะเหรียญ
อ่
อ
เนี่ย
า
จิ๊กซอว์เหรียญเนี่ยมัน
ืม
จะมีวิ่งอยู่6เมืองประกอบกัน
ค่ะ
แล้วก็เมืองที่7อาจจะเป็นตรงกลาง
ผ่านทุกเมืองแล้วก็จะเป็นจิ๊กซอว์ที่มา
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่อกันเป็นเหรียญใหญ่
ใช่ครับ
โอ้โห
อืม
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
นั่นไง
อืม
ที่วิ่งแต่ละเมืองแล้วเกิดความพัฒนาการยั่งยืนของชุมชนด้วย
เอ๊ะผม ครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะน่าส่งเสริมน่าสนับสนุน
ครับ
ใช่
ด้วย
สาริกาเขามีอะไรดีแตกต่างจากที่
บุรีอื่นๆยังไงเลย
บุรีอื่นๆยังไงอย่างเงี้ย
เราเป็นเมืองดอกไม้ เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเราจะมีความสวยของดอกไม้
ค่ะ
อ๋
และเป็นเมืองผู้หญิงเพราะ
อ๋
อครับ
ฉะนั้นเราต้องกล้วยไม้ดอกไม้ของเราเล็กๆกระทัดรัดคือ
อ ไม่เล็กนะคะ
ไม่เล็กใช่ไหมคะ
ครับไม่เล็ก
เดินไปก็วัง <laughs> เหมือนกับหลงเลยอะหลงอยู่ในนี้แหละ
อยู่ติดถนนใหญ่แต่พอเข้ามาแล้วมันเป็นเหมือนอีกเมืองหนึ่งที่มันไม่มีความรู้สึกว่าอยู่ริมถนน
ผม search Google ตอนที่เราจะเดินทางมาที่นี่สาริกาบุรี
ครับ
ค่ะ
เมืองแห่งความอร่อย
โอ้อร่อยหลายอย่าง
นี
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
่ เรากินมาแล้วด้วยวันนี้
คน กินมาแล้วใช่ไหม
นะ signature ของเราเป็นอะไรฮะ
ทานมาแล้วค่ะ
ยำปลากระพงสมุนไพร
อ
อ๋อครับผม
คือมันจะมีสมุนไพรต่างๆแล้วก็เอาวัตถุดิบจาก
ื ม
พื้นบ้านนี่แหละ
ค่ะ
ข่าตะไคร้ อะไรต่างๆกระชายก็
อื
ครับ
มาเป็นยำปลากระพงที่ขึ้นชื่อของสาริกาอีกอันหนึ่งก็คือห่อหมกทะเล
ม อื
ที่มากับในลูกมะพร้าว
ม
ใช่
มาทั้งลูก่เลย
ใช มาทั้งลูกแล้วกางร่มมาด้วยเนี่ย
นะฮะ
โห
โอ้โห
อ่า
กลัวกุ้งมันร้อนนอกจากอาหารแล้ว
กัง
ค่ะ
เห็นบอกที่เนี่ยมีร้านกาแฟที่กาแฟมี signature ของตัวเองนะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
เป็นแบบไม่เหมือนใครด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับลองแนะนำให้ผมหน่อยฮะ
ตัวนี้เป็นกาแฟช่อดอกมะพร้าว
ตัวนี้
อันนี้เป็นน้ำอ้อยรันโชตัวนี้คือเมนูจะชื่อว่ามรกต
ค่ะ
อ๋
โอ
เพราะ
้
อ
ฉะนั้นเป็นชาเขียว ตัวนี้เขาจะชื่อไพฑูรย์ลองชิมดู ตัวนี้ขายดี
โอ้อร่อยครับ
ถ้าใครได้ไปเที่ยวน้ำตกสาลิกาก็ดี
ค่ะ
วัดถ้ำสาลิกาก็ดี
ครับ
หรือเขื่อนขุนด่านอะไรก็ดี พอหลังจากนั้นกลับมาหรือว่าจะออกจะเข้าเนี่ยมันต้องผ่านสาลิกาบุรี
อื
ดังนั้นเนี่ยสามารถมา
อืม
ม
แวะทานอาหารถ้าหิวทานอาหารอร่อยอร่อย ถ้าเหนื่อยไม่อยากกลับก็เราก็มีที่พักให้
คุณอมรินทร์ใช้ตัวนี้อยู่ใช่ไหม
ใช้นี้ใช่ค่ะ
นี่สบู่ของเรา
เนี่ยหอม
ค่ะ
เลย
หอมแล้วก็ฟองละเอียด
ครับ
ค่ะ
ทำให้คือใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ ประทับใจ
การสัมผัสเนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยมันจะ
ค่ะ
นุ่ม
นุ่มลื่น
อันนี้ก็ดื่มครับเพราะว่าดื่มก่อนนอนเพราะว่าสุขภาพบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้หลับพักผ่อนเพียงพอเนี่ยเราก็มีตัวนี้มาช่วยให้เราหลับดีฝันดีอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ดื่มประจำดื่มวันละแก้วสองแก้ววันเล็กๆทุกวันอาจารย์ดื่มทุกวัน
ค่ะ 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 เอ อ อันนี้เนาะตัวนี้
เจ้าเมืองสร้างโครงการใหญ่ๆ
ค่ะ
ครับ
เจ้าของโครงการใหญ่ๆยังต้องหันมาดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวสวนก็ดีนาเกษตรกรรมเกษตรกรก็ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักษาสุขภาพก่อนครับก่อนถึงจะรวย
อยากให้ฝาก โปรโมชั่นดีๆของทาง
ค่ะ
สาริกาบุรีที่นี่หน่อยนะครับ
ถ้าใครที่ add Line ของรายการ PNK เรานะคะมาที่ร้านที่สาริกาบุรีร้านกาแฟเนี่ยค่ะเราให้ส่วนลด
ค่ะ
50% ที่พักเราราคา 1,900 บาทเราจะมีบุฟเฟ่ทะเลไม่อั้น
อ๋อครับผม
เติมได้เต็มที่เลยทานตั้งแต่ 6 โมงถึง 4 ทุ่ม
ครับ
มิกเซอร์ฟรีน้ำฟรีเติมไม่อั้นพิเศษสุดก็คือถ้าลูกค้าของเกษตรสนามเป้าของเรา
ครับ
โทรเข้ามาจองภายในสิ้นเดือนสิงหาก็คือลดไปเลยจาก 1,900 บาทเหลือท่านละ 1,800 บาท
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะท่านอาจารย์พิญญากับคุณอมรินทร์ด้วยนะครับผมโอ้โห
ขอบคุณค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณสุดยอดเลยกิจกรรมดีๆในวันนี้เนาะท่านประธานเนาะ
ค่ะ เราจะไปเที่ยวกันต่อน้ำตกสาริกา
สาลิกา
ฮะ อะไรคะไปไหนคะ
ไปไหน
ไปไหน
ไปวิ่งกันไงครับวิ่งเลย
ไป อันนี้เพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งตื่นนี้เนี่ย
ผมวิ่งกันเสร็จแล้วไปเดี๋ยวไปเที่ยวน้ำตกก่อน
ไปเดี๋ยวไปสาริกาไปวิ่งกัน
ไปเที่ยวต่อ
ไปวิ่งกันที่สาริกาต่อเลย
เตรียมรถเลยเตรียมรถเลย
โอ้ยไปเดี๋ยวเจอ
ค่ะ
จุกไปเตรียมรถเลย
กันครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับ
จากที่รีสอร์ทมาที่สาริกาจริงๆเลย
อันนี้น้ำตกสาริกา
โอ้น้ำตกสาริกานี่ไกลกันประมาณสัก 11 กิโลเท่านั้นเองเนาะแล้วคนที่พาลงมาอยู่
11 กิโล ใช่ใช่
มันหายไปไหนของมันวะเนี่ย
ตรงไหน เมื่อกี้ก็ตื่นไม่ทันอีตอนวิ่ง
อ้าวโอ้โหอยู่นี่
โอ้โห
มานี่มาจุกน้อย
จุกน้อย
เป็นไงบ้างลงไปเล่นน้ำตก
โหเย็นมากครับ
เหรอ
ชุ่มฉ่ำ
ล่ะ ก็แนะนำให้กับท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวกัน
เที่ยว
ใช่เป็นน้ำตกที่
มาเที่ยวได้เลย
เดินไม่ไกลนะครับเพราะว่ามีไม่กี่ชั้นอยู่ข้างบนนี้ที่เขาสามารถขึ้นไปได้เนาะสวยแล้วคนก็เยอะด้วยมีกิจกรรมร่องแก่งด้วยที่เขื่อนขุนด่านปราการ
ใช่ค่ะ
เขื่อนขุนด่านปราการชนใช่ครับ
ชน ใช่ล่องแก่งได้ด้วย
เขาก็จะมี
อันนั้นเป็นผลงานของพ่อรอเก้าเราต้องการจะจัดกิจกรรมที่ นครนายกก็เรียนเชิญครับที่น้ำตกสาริกาแล้วก็สาริกาบุรีอีกเช่นเคย
ค่ะ
ช่วงท้ายรายการของเราแล้ว
วันนี้เรามีคำถามอยู่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกอะไร
โอเคคำตอบข้อที่1ครับ
น้ำตกพริ้วครับผม
โอ้คุณจุกน้อยบอกน้ำตกพลิ้วคำตอบข้อที่ 2ครับ
ริว ค่ะ
น้ำตกนางรองครับนครนายกต้องนางรอง
โอ้ต้องนั่งลอง
โอ้ย
ใช่
เท่านั้นใช่ไหม
ครับใช่ใช่
ผมปว
ค่ะ
ดหัวกับ2คนนี้ครับท่านประธานเพราะอะไรป้ายมันมีอยู่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
น้ำตกสาริกา
วันนี้เราจะแจกอะไรดี
เอาอะไรดีนะ
เมาสเปรย์ดีกว่า
เมาส์สเปรย์ของบริษัท PNK ตอบคำถามมาได้ที่
คือแบบ
Facebook Fanpage ของบริษัท PNK Global ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะ
ค่ะ 3 รางวัลด้วยกันเลยนะคะวันนี้ดิฉันดร.รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับผม ครับ ธีรเมธกิตติเสนีคุณครับ
ชัยรัตน์เปลี่ยนแก้วผู้บริหารรัตนบุรี
จุกน้อยครับผม
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมติดตามชมช่อง
ครับ
5 กดเลข 5 แล้วก็เวลานี้นะ
6:30
6:30 ในรายการเกษตรสนามเป้านะคะ
สนามเป้า